สวัสดีจ้า พ้อกับสาวหล่าอีกแล้วจ้า ลูกสาวหล่า Channel เนาะจ้า วันนี้สิพามาตำบักหุ่งกินจ้ะพี่น้องตำตามมีตามเกิดเนาะจ้ะ มีซ้ำนี่ละเครื่องใส่มันตำบักหุ่งซื่อๆจ้ะตำกิน อันนี้บักพริก พริกกระเทียมแล้วก็มะเขือเทศ บักนาวจ้ะตำใส่ผักบัวจ้ะสูตรสารคาม นี่จ้ะพอท่านได้ฝานจ้ะ โคก โคกคือบ้านเฮาเหรอพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปฝานจ้ะค่ะจ้ะพี่น้อง สิฝานให้เบิ่งว่ามันฝานคือกันบ่ฝานเปียกก่อนจ้าพี่น้อง ตำพอเสียดายนะซื้อเขาน้อยๆมันคือแสบตายมันแท้ ตำเองมันมันสิแสบบ่มีดเข้าเขาพี่น้อง ว้า อืมพลอยแต่บักหุ่งไหม บักหุ่งอันนี้บ่ได้ซื้อได้จ้านี่คันแม่นซื้ออะเจ็ดสิบบาทได้หน่อยนี่ อยู่ต้นเจ้าของปลูกไว้ก็มีอยู่จ้าพี่น้อง เสียแล้วหน่วยหนึ่ง ปลูกไว้สามต้นอยู่หันมันหน่วยหน่อยๆมาสิจงมันใหญ่จักหน่อย ยังสิไปปิดมันต่ำนะ ไปซ่องเบิ่งมื้อนั้นเสียแล้วหน่วยหนึ่ง พ่อไปนี่ว่าต่ำหน่อยๆจักหน่อยหาจะมันแสบเนาะ มันบ่ทันได้หลายสมบักพริกอยู่ต้น ทำเผ็ดๆนัวๆเลยวันนี้ ปลาแดกขวดอย่างเดียว ว่าเรื่องตำบักหุ่งข่อยอยากหัวสิว่าฟังพี่น้อง มื้อนั้นข่อยไปตำให้เฒ่าแก่กินเนาะ เที่ยวแรกตำใส่ตำกุ้งสดเนาะตำกุ้งสดตำกุ้งสะดุ้งเนาะเที่ยวแรก บัดนี้เที่ยวสองข่อยก็ว่าคนไทยหลายเนาะ ข่อยก็เลยใส่ปลาแดกตอนไปนำ ใส่ปลาอีเดิดไปนำ เก็บเอาพร้อมเลยพี่น้อง สะอาดพื้นสะอาดข่อยเลยใส่ปลาอีเดิดไปนำ เฒ่าแก่เพิ่นบ่ฮู้เพิ่น ไปวางลงเพิ่นขีบปลาอีเดิดไปยำเลย ขีบ <laughs> พี่น้อง ขีบปลากีเดิดไปยำ บัดนี้แล้วก็เหม็นเนาะยำไปแล้วแล้วก็เหม็นทั้งเหม็นทั้งเข้มแล้วว่าเหม็นนี่หยังสู้เฮ็ดได้หยังว่าให้กูกินบ่ได้อันเหม็นนี่หยังนี่วะ ก็เลยว่าว่าปลาแดกเนาะ แล้วว่าเหม็นนี่หยังแล้วว่าโอ้ยกูรับบ่ได้แล้วว่า กูบ่ฮู้ว่าเหม็นนี่หยังขีบไปกินทั้งเข้มทั้งขม ว้าจังว่า มื้อนั้นก็มาเว้าอีกอยู่ ก็เลยว่าปลาปลาแดกที่เขาเฮ็ดเขาเอาไว้เขาเฮ็ด อัน เฮ็ดไว้หลายปีแล้วนะมันเหม็นคักแล้ววะ <laughs> เขาปลาแดกโตใส่ แต่อยากหัวครับ เหม็นทั้งเข้มแล้วยำแล้วก็ แล้วก็เฝ้าไปค่ายเดียมแล้ว แล้วนึกว่ามันมันปลาคือมันอหย่างเราบ่หัวมันอหย่างนะมัน มันแนวใส่เขาคือจังเฮาตำกุ้งตำปลาหมึกไปให้เรากิน บัดนี้เลยเอาตอนปลาแดกใส่น้ำ เราก็มาถามก่อนเนาะขีบกินเลยแต่เกียบขีบกินตัวปลาแดกก่อนเลย แต่อยากหัว คุณนั้นมาบอกอยู่ นี่จ้าได้แล้วเอาซ้ำนี่พ่อพี่น้อง มาเสร็จแล้วมาตำมาที่นี่ ชัดวะ วิธีคนบ่มีอันนั่นจังสิล่ะพี่น้อง ขีบกล่องเอาบ่มีอัน บ่มีตากล้องพี่น้องตากล้องบ่มี นี่ ตำใส่ผักบัวสูตรสารคามเนาะ บกกอกกับบ่มีพี่น้อง พริกพริกก็หน่วยใหญ่เขาเลย ใหญ่ท้องเผ็ดเลยพี่น้อง กระเทียมใส่ไปสามยีม <coughs> ผงชูรสทีนี้น้ำตาลปี๊บก็เบิดแล้ว ใส่น้ำตาลใส่เอาหวานคือกันพี่น้อง หาปลาแดกก็ ปลาแดกขวดเก่ามันเบิดแล้วเปิดขวดใหม่ซื้อมาใหม่ สองสูตรปลาแดก ปลาแดกสองอย่าง นี่พ่อใหญ่ใหม่เนาะจ้ะพ่อใหญ่ใหม่ซื้ออยู่อัน อยู่ taiwan หาสิบห้า คิดเป็นเงินไทยก็สิประมาณอัน หกสิบเจ็ดสิบ อันนี้ก็หาสิบห้าขวดไงแต่ว่าอันนี้มันสีเข้มกว่าพี่ใหม่เข้มกว่าพ่อใหญ่ใหม่เนาะจ้ะ ปลาร้าแม่ตุ๊ก ถ้าเด็ดเปิด พ่อใหญ่ใหม่นี่คือ เปิดฝาเทได้เลยเนาะ พ่อใหญ่ใหม่บ่ค่อยเข้ม ปลาร้าแซ่บไหมสิบ่ค่อยเข้ม ฟ้านี่ก็คือดำแต่มันฟางว่างที่ฝุ่นจับมัน ชูรสจ้ะ ทำนี่ซะก่อน อายิโนะมันหวานอยู่ น้ำตาลก็สิอันนั้นหนึ่งจ้ะเปรี้ยวหวานเนาะจ้ะ บ่แซ่บน้ำตาลบ่แซ่บเลยพี่น้องตำหุ่ง ตำเลยจ้ะ อืม เสียงตำกับน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง พี่แต่ว่ามีคนอยากกินวะ ตำว่าต้องแหลกปานใดเนาะจ้ะ ตำพอเปเปพี่น้อง ตำพอเปเปนะคะ เคี่ยเคี่ยหน่อยหน่อย มูเขากินเล่นนั่นแหละแบบหน่วยแบบตำอีหลีบ้านห้องบ่มี แต่บอกเคี่ยเคี่ยราชินีนี่แหละ มูเขากินเล่นห้องมาใส่ตำหุ่ง หาหน่วยใส่เบิดเลย สามสิบบาทได้น้อยๆนึงพี่น้อง อันบางนาวดิสิบ่ใส่เปียกลงไปได้จ้ะเพราะว่าเคยใส่แล้วมันขมไหม มูนั้นใส่ขมเสียดายค่ะตำเดียวทิมข่อยตำเห็ดอย่างดีข่อยว่าสิลงคลิปกินลงคลิปไหม ตำเห็ดใส่ผ้าขี้ริ้วอย่างดีตำเห็ดเออริจิเนาะ ข่อยใส่เปียกบางนาว ลงไปน้ำไหมขมโอ้โหศูนย์ยังไง ไม่ใส่นะจ๊ะ แต่เราจะใส่ผักบัวลงไปแทนนะคะผักบัว ผักบัวจ้ะสารคามเอิ้นผักบัวพี่น้อง ผักบัวหน่อยก็บ่มีดอกอยากได้น้อยๆแล้ว นี่จ้ะเด็ดใส่แบบนี้เลย ตำใส่ผักบัวมันสิหอมเวลาเรากินมันสิหอมคือจัง คือตำใส่บักกอกอะพี่น้อง รสชาติ นี่ใหม่ หนึ่งช้อนสองช้อน สองช้อนก่อน สิใส่อันนี้อีกอยู่ ปลาร้าแม่ตุ๊กอีกจักหน่อย อันนี้ก็กินประจำอันนี้ แม่ตุ๊กเพิ่นก็สินัว เพิ่นจะมีรสเข้มกว่าพี่ใหม่นะ จ้ะ จ้ะตำกิน คลิปนี้ยาวจักหน่อยแล้วพี่น้องทั้งตำทั้งทั้งตำทั้งเว้าเนาะ บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปลง โฟกัสเนี่ย จ้ะเห็นบ่ ว่าตำใส่ผักบัวแซ่บอีหลีพี่น้อง อืม เดี๋ยว อืม ซีมึง บ่ทันได้สมอยู่ ใส่บักนาวอีก น้ำปลาทิพรส น้ำปลาสี่สิบห้า ทิพรสมาทั้งจากบาทบุกซึมเหรอ ไม่ได้ซื้อโดนหรอ หวานออกหวานมะเขือเทศเนาะ อืม ใส่บักหุ่งไปยั่วยั่วยั่วโอ้สี เดี๋ยวบ้านพี่น้อง แตงเขาแถบ อืมสุดยอดดีหลี บ่มีแนวลวกกินกลับเลยจะไปหา ตอกตู้เย็นจังหน่อย หาแนวมาลวก ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง สุดๆ อืมชิมมันกันนะ อืม แซ่บครับพี่น้อง สุดยอด เบ้อต้องมีข้าวปุ้นลวกเด้อเนี่ย ขาดบ่ได้อีหลีข้าวปุ้น อือหือ สโลโมชั่นพี่น้องแดงใจไว ป๊าดมันบ่แม่นแดงบักเคี้ยๆเด้พี่น้อง แดงแบบพริกคักๆเด้เนี่ยข่อยอยากเผ็ดๆแหม อืม ขอโทษขออภัยเด้อยวนน้ำลายผู้ใดก็ได้พี่น้องเอ้ย เจ้าข่อยก็น้ำลายแตก อ้วนน่ะ บ้าพี่น้อง กินได้วะล่ะ สุดยอดพี่น้องสุดนี่จ้ะ แซ่บบ่พี่น้องจะค้ำบ่ มันจะค้ำบ่ อืมยั่วยั่ว เดี๋ยวไปกินกันเลยจ้ะพี่น้อง ทั้งตำทั้งกินเหรอคลิปเนี่ย เห็นกับน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย อืม นัว จัดจัด ทำใจบักบัว อืมคำแรก แสบดากเลย มาหมามากินกับ เผ็ดๆนัวๆ ครบรส พริกบ่ยำมันเด้อ บ่ไหว มาหมากินแท่นเขา มาห่อนใส่กัน ตำหุ่งเผ็ดมาหมาห่อน คนกับผู้ให้ นายสัตว์ อืม ว้ายเผ็ด ตายตายตายตอนข่อยชิมคือว่าพอดีอยู่ อันนี้ลวกซื้อจะบ่ใส่หยังกับมาม่า ลวกแล้วก็ใส่จานเลย บ่ใส่หยัง เครื่องปรุงมันบ่ใส่จ้ะ ว่ามันกินกับนี่ล่ะ อืม น่า เผ็ด อืม นี่นางกินบ่น้องบัดนี้ อืม นี่กะหล่ำใครเนี่ยกะหล่ำมันหวานนั่นเอามากินกับแซ่บดีไหม คันบ่มีกะหล่ำมันคักว่ะ กะหล่ำแช่ตู้เย็น หวานหวานแล้วก็เย็นพร้อม หวานเผ็ดเลยอีหลี สมอยาก นี่แต่งให้ตัน แซ่บครับพี่น้อง ตำใส่ผักบัว เดี๋ยวน้ำมันกินนะคะจ้ะ เอ๊ะตัวน้ำไม่มี อยากกินอันเย็นๆในตู้เย็นไหม ไม่ไปหรอกเอามันจบคลิป น้ำตาแตก ตอนนี้น้ำตาแตกของดับต่อไปขี้แตก <laughs> อืม มึงสีมันพี่น้อง ใครอยู่มันบ่เผ็ดจะซื้อมันเผ็ดแซ่บ อืม อืม ดีปะ โอ้ย บ่ไหวพี่น้อง คลิปนี้ขอลาสำเนียงจ้ะพี่น้องเผ็ดแห้งพี่น้องแล้วมึง ยังแต่พริกกองโจโกอยู่ ขอบคุณทุกการรับชมจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ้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 งให้น้ำจ้ะ บ๊ายบาย